สนามที่แล้วยังไม่พอใจ สมเกียรติจันทรา ดาวบิดนักสู้หนึ่งเดียวของไทยนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP และกับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับในสนามบาร์เซโลนากาตาลุญญานะครับในประเทศสเปน มันจะเป็นอีกสนามนะครับที่สมเกียรติจันทรายอมรับเลยนะครับว่ามันมีความท้าทายมากๆเลยนะครับกับความสามารถของสมเกียรติจันทรา และถึงแม้ว่าในฤดูกาล 2022 ที่ผ่านมาสมเกียรติจันทราจะสามารถจบการแข่งขันได้นะครับที่สนามกาตาลุญญาแต่มันก็เป็นอันดับที่สมเกียรติจันทรานั้นไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่เลยครับแต่ในฤดูกาล 2023 นี้บอกได้เลยนะครับว่านักแข่งคนนี้สามารถพัฒนาฝีมือตัวเองได้ และมันยังเป็นการกลับมาทำผลงานอีกครั้งแบบที่มันไม่เหมือนเดิม และตอนนี้นะครับซูเปอร์สตาร์หนึ่งเดียวของไทยคนนี้นะครับอย่างสมเกียรติจันทราก็อยู่ในอันดับที่ 9 นะครับบนตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกในรุ่น Moto2 และก็ยังมีคะแนนสะสมแชมเปี้ยนชิพไปถึง 77 แต้มแล้วนะครับ เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ในนามคนไทยแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ ต่อเนื่องสุดๆ และสิ่งที่ทำให้แฟนๆนั้นตามลุ้นตามเชียร์นั้นก็คืออยากจะเห็นสมเกียรติจันทรานั้นมีอันดับที่ดีที่สุดนะครับในสนาม เพราะว่ามันอาจจะทำให้สมเกียรติจันทรานั้นมีข่าวดีก็ได้นะครับในปลายฤดูกาล 2023 นี้ และข่าวดีที่ว่าก็ไม่ใช่อะไรอื่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงของสมเกียรติจันทราเองนะครับ โอกาสที่จะได้ขึ้นไปทำการแข่งขันครับในรุ่น MotoGP ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่และเป็นเวทีระดับโลก ที่มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้สมเกียรติจันทรานั้นได้สร้างชื่อเสียงให้ตัวของสมเกียรติจันทราเองมากกว่าเดิมนะครับ และผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เชื่อนะครับว่าสมเกียรติจันทรานั้นก็แอบมองเก้าอี้นะครับบนรุ่นใหญ่เอาไว้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับสมเกียรติจันทรานั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกว่าในสุดสัปดาห์นี้นะครับเราจะไปทำการแข่งขันที่คาตาลันนะครับประเทศสเปน และอันดับที่ 5 ในสนามที่ผ่านมา แน่นอนครับว่ามันยังไม่เพียงพอสำหรับผม เพราะผมเองก็มั่นใจนะครับว่าผมนั้นสามารถลุ้นโพเดียมได้นะครับในสนามที่ผ่านมา แต่สำหรับสนามนะครับในสุดสัปดาห์นี้ที่กาตาลุญญาถือว่าเป็นสนามที่ท้าทายมากๆเลยนะครับสำหรับผม และสำหรับในฤดูกาล 2022 ที่ผ่านมาผลงานของผมกับสนามแห่งนี้ ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ผมจบในอันดับที่ 12 ครับ แต่ผมก็ยังหวังนะครับว่ากับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ กับการกลับมาครั้งใหม่ ผมจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าเดิมครับ และอยากที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้มันออกมาดูดีกว่าเดิมได้ เพราะในฤดูกาลนี้ผมสามารถพัฒนาฝีมือของตัวเองออกมาได้ด้วย และผมก็หวังว่าสนามแห่งนี้มันจะเป็นสนามที่ผมนั้นสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่มันคาดไม่ถึงได้ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับสมเกียรติจันทรานะครับในเวลานี้สำหรับแฟนๆชาวไทย ก้องคือนักแข่งที่สุดแล้วนะครับ ที่จะหาคำมาบรรยายกับความสามารถของก้องนะครับ เพราะว่าจะพูดว่าเป็นคนไทยคนแรกที่สามารถทำผลงานได้ขนาดนี้ก็สามารถพูดได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีนักแข่งคนไหนที่สามารถทำผลงานได้เท่าก้องเลยนะครับ และผมในฐานะแฟนคลับของรายการ MotoGP ก็จะตามเชียร์ก้องนะครับ ไปจนกว่าก้องจะหยุดทำอาชีพนี้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ก้องเสมอครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ